ครับ กับสวัสดีครับ กับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มานะครับ เบิ่งสวนบักสีดานะครับ ปลูกไว้ 80 ต้นนะครับ เป็นบักสีดาไส้แดงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆยอดวิวนะครับ ขอบคุณ ทุกการกดไลค์นะครับ ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกการแชร์นะครับ ขอบคุณ ทุกข้อความนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ขอบคุณทีหลังช่วงท้ายคลิป เดี๋ยวหลายๆคนสิเข้าไปเบิ่งบ่ถึงนะครับ หลายๆวิวสิเข้าไปบ่ถึงนะครับ ขอบคุณอีหลีนะครับผม มื้อนี้ก็มาย่างสวนบักสีดานะครับผม มาเก็บนะครับ ได้บักสีดานะครับ ได้บ่กี่หน่วยดอกครับนะ เอาไปให้แม่นะครับ เอาไปให้แม่นำ เอาไปกินนำนะครับ มันบ่พอขายดอกนะครับ นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ได้บักฮุ่งนะครับ ได้บักฮุ่งสุกมาหน่วยหนึ่งนะครับ แล้วก็บักสีดาตอนนี้ก็สามสี่หน่วย ห้าหน่วยนะครับ สี่ห้าหน่วย มันก็มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยนะครับ มันก็ผิวงาม ผิวงามมากลูก อันนี้ ตัวนี้ผิวบ่ค่อยงามเห็นไหมครับ ตัวนี้ผิวบ่ค่อยงามเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ผิวงามอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ผิวงามอยู่นะครับ อันนี้ก็ได้มาอีกหน่วยหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้แม่นะครับ เดี๋ยวสิเอาไปให้แม่แล้วก็เอาไปให้หมู่เพิ่น หมู่เพิ่นพากันกินข้าวนำกันกับหมู่เพิ่น หมู่แม่ๆทั้งหลายแหล่อยู่บ้านนะครับ ผมก็นอนอยู่นานะ คอยซัพพอร์ตเพิ่นเรื่อยๆนะครับ เอาไปผู้เฒ่ากินนะครับ บ่พอได้ขายดอกนะครับ บ่รู้ว่าอันห่อไว้ 600 หน่วย 600 กว่าหน่วยนี่สิได้ขายบ่นะครับ นี่ ตัวนั้นใหญ่ หน่วยใหญ่แล้วบ่ มันสิหัก อันนี้มันเป็นกิ่งข้างนะครับเด้อ แต่ก็หน่วยใหญ่แล้วเนาะ กิ่งข้าง กิ่งมันน้อยๆอ่อนๆนะครับ ถ้ามันกิ่งมันแข็งแรงล่ะ มันดีๆเลยครับ ความรู้สึกของผม ก็คือมันดี มันค่อนข้างดี ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันรับน้ำหนัก เฮาบ่จำเป็นต้องค้ำไม้ก็ได้นะครับ คืออย่างกิ่งนี่นะครับ นี่เบิ่งกิ่งนี่นะครับ นี่ กิ่งนี่นะครับ กิ่งนี่บ่จำเป็นต้องค้ำไม้เลยนี่ครับ เนี่ย มันออกมาเนี่ยครับ หน่วยบักใหญ่เลยนะครับ หน่วยบักใหญ่ ถ้าว่าเฮาบ่จำเป็นต้องค้ำไม้เลย มันขึ้นอยู่กับกิ่งนำนะครับ บ่ต้องใช้ไม้นะครับ ปีแรกมันก็สิคุมเรื่องกิ่งเรื่องหยังยากจักหน่อยนะครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าไอ้กิ่งปีแรกมันค่อนข้างน้อยนะครับ ผมจ่งไว้ประมาณ 9 เดือนนะครับ 10 เดือนนะครับ ผมถึงได้ลูกเนาะ อันนี้ก็อายุ 8 เอ้ย อายุขวบหนึ่งแล้วนะครับ ขวบกว่าๆ ขวบบ่ทัน อันปีหนึ่งบ่ทันถึงเดือนนะครับ ปีหนึ่งบ่ทันถึงเดือน นี่ย่างเก็บไปเรื่อยๆนะครับ มันสิมีรุ่นที่ผมห่อเป็นกระดาษข้าวมันไก่เนาะครับ อันนี้สิห่อเป็นกระดาษข้าวธรรมดา กระดาษธรรมดานะครับ เป็นกระดาษห่อฝรั่งปกติ แต่ว่ารุ่นแรกๆนี่ผมบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด ผมก็เลยเอาได้กระดาษข้าวมันไก่มาเนี่ยนะครับ กระดาษข้าวมันไก่มาพับครึ่งแล้วก็มาเย็บนะครับ มาพับใส่นะครับ มันก็เลยฮู้เลยว่าเป็นรุ่นแรกรุ่นสองนะครับ ต่อไปก็สิได้อันมาร์กสีล่ะนะครับ เพราะว่ามันห่อบ่พร้อมกันเนาะ ห่อบ่พร้อมกัน หรืออาจจะห่อพร้อมกันแล้วมันสุกบ่พร้อมกันนะครับ มันต้องย่างเบิ่งตลอดเนาะ หลายๆลูกเนาะ อันนี้เป็นเฟิ่นนะครับ เฟิ่นอันนี้ทันได้ได้ละคน เฟิ่นหน่วยนี่ อ๋อ หน่วยน้อยอยู่นะครับ อันนี้เป็นเฟิ่นนะครับ หน่วยน้อยอยู่เนาะ เฟิ่นหงมี่นะครับ มันเอาไว้หลายหน่วยนะครับ เอาไว้หลายหน่วยทั้งปีแรกนำ บ่รู้ว่าปีสอง ไอ้รุ่นที่สอง
ห้าหน่วย
พุ่น อันนี้ งานี่ห้าหน่วยครับนี่ งานี่ห้าหน่วย
เฮ้ย แต่มันก็ใหญ่นะ
หน่วยใหญ่อยู่ครับ
นี่รุ่นสองยังใหญ่
นี่รุ่นสองนะครับ หน่วยใหญ่แล้ว ผิวงามอีกต่างหากนะครับ ผิวงามอีกต่างหาก
อันนี้รุ่นแรก
อันนี้รุ่นแรกนะครับ มันอาจสิเป็นอยู่ต้นๆนะก็ได้ อยู่ช่วงต้นๆโคนมันก็ได้ครับ มันจังสิอันนั้น มันสิอันนั้น อันนี้เป็นกิ่งตอนผม ท่านได้เห็นฮากอยู่ <laughs> โอ้ย ตอนก็ยังไง ตอนนี้มีฮากอยู่ประมาณ 20 กว่าตุ่มนี่แหละครับ 20 ตุ่ม 30 ตุ่มเนี่ย เดี๋ยวสิค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับ มันเปื่อยก่อน เบิ่งแถวๆไหม มันจังบ่นั่น ติดพื้นอยู่ก็มีครับ เนี่ย เรื่องนี้ ลากใส่พื้นเลย นี่ แต่มันก็หน่วยใหญ่แล้วนะครับ หน่วยใหญ่แล้ว มันสิพอตัดแล้วได้ขวัญซุ่มนี่ นี่ ใกล้แล้วไหมขวัญ มันใกล้พอตัดแล้วฮะ ซุ่มมันใหญ่นะ ใหญ่ไวใหญ่ช้า มันขึ้นอยู่กับต้นมันของมันเองนะครับ มันก็ตอบบ่ได้ เดี๋ยวผมก็สิค่อยๆแต่งกิ่งไปนำเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งซุมแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวย่างเลยกำลังถึงนะครับ นี่ไงบ่ นี่เด้ ต้นหนึ่งเทิง เออ นั่นน่ะ
ยังไม่นั่นเขียว
แก่ปะ ว่าได้ไปสับกินมา
ได้กี่ลูกแล้ว
ประมาณ
ไม่กินกันเลย
หกเจ็ดลูกนี่แหละ ห้าหกลูก หกหน่วย
นี่นี่พ่อเอากิน
ใช่ หน่วยใหญ่แล้วปะ ยัง
ยังไม่สุกค่ะ
ผิวท่านไหนอันนั้น แต่สีได้แล้ว
ลูกหนึ่งใหญ่ๆเลย
หาบ่พอติ อยู่ทางหลังพี่ตึก โอ้ย ตกคลองแล้วนะ เนี่ยครับ รับสองลูกได้สบายเลยครับกิ่งมันไหนกิ่งมันใหญ่ กิ่งมันใหญ่มันรับน้ำหนักสองลูกได้สบายเลยอันนี้พ่อตัดละตัดเท่านี้ หน่วยเทิงนี่ตัดได้ละ หน่วยเทิงนี่ตัดได้ละนั่นละมันไปแล้วผิวมัน สีสุกละ ตัดทันละ ตัดก็ตัดแต่งพร้อมนะครับ แต่งกิ่งไปพร้อมเลยนะครับ แล้วซุ้มนี้ที่กิ่งต้องแต่งออกนะครับ ตัดออกเพราะว่าเดี๋ยวรุ่นต่อไปสิออกมานะครับ ต้นนี้รู้สึกว่าสิได้หน่วยหน่อยนะครับเทิงจากตอนอีกนะครับตอนล่ำมีไงสิ อยากตอน <laughs> อยากตอนอีกมีเวลามาตอนบ่ สิได้ตอนให้เจ้าของใส่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมต้องปลูกอีกประมาณ100กว่าต้น คือสิบ่ซื้อดอกคือสิตอนเพิ่นเอานะครับ เดี๋ยวเอากระคู่ก่อน คือสิตอนเอานะครับ อันนี้ซุ่มที่ มันเป็นอันหยังก็ล่าบ่มันบ่ก็ ล่าน้ำค้างนะครับล่ามันล่าเพียนี่แหละ นะครับลงเราก็เวลานั้นมันหน่วยมันเป็นจุดๆไหมครับ หน่วยเป็นจุดๆแล้วก็ใบมันก็เป็นจุดๆคือกันบัดที่นี่มันลง สองต้นนี่ต้นนี้กับต้นนี้ครับ บัดที่นี่ผมก็เลยตัดไปเลยคล้ายๆว่าทำสาวไปเลยนะครับ
อืมอืม
นี่ตัวศัตรูตัวร้ายของเราเนี่ยครับ เห็นยังไงนี่ประหารโทษประหาร <laughs> โทษประหารอย่างเดียว นะครับอันนี้กำลังแตกออกมานะครับ
ฝุ่นมันไข่มันดูฝุ่น เฮ้ยไข่มัน อืม
อันนี้กำลังแตกออกมานะครับอันนี้เป็นกิ่งตอนผมนี่ครับมันก็สิแตกออกมาเรื่อยๆ
ได้รับแนว
นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ซุ้มมันแตกออกก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นอยู่4ต้นนะครับ ผมก็เลยตัดไปเลยพอตัดแล้วมัน ไอ้หายไปเลยครับมันก็สิบ่ล่ามไปต้นอื่นนะครับ ตัดพอเขาตัดมันก็หายไปเลยนะครับของผมสิสีดอยู่2อย่างนะครับสีดเป็นยาอะไรแมลงนะครับ หนึ่งเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ สองเป็นน้ำหมักนะครับมีเหล้าขาวมีน้ำส้มสายชูแล้วก็ ยาฉุนนะครับยาฉุนนี่เราเหล้าขาวขวดใหญ่หนึ่งน้ำส้มสายชู ขวดหนึ่งแล้วก็ยาฉุน3ห่อนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ไอ้นั่น นะครับไอ้ที่ผมเฮ็ดไปก้อนหนานี่นะครับเนี่ย มันใบเริ่มเขียวแล้วนะครับ เนี่ย มันแตกออกมาเห็นไหม แตกออกมามันสิมีแตะงายยังไงเนาะบัด งายยังไงบัดที่นี่มันก็สิรับน้ำหนักได้นะครับ ทุกกิ่งที่แตกยอดออกมาใหม่นะครับสิมีดอกติดมานำนะครับนี่ กลายเป็นรุ่นต่อไปของเฮานะครับกลายเป็นรุ่นต่อไปของเฮาเลยนะครับ เนี่ยมีดอกติดออกมานำเดี๋ยวดอกใกล้สิบานนะครับผมก็สิเอาไอ้ อันนั้นมาใส่เอาปุ๋ยมาใส่นะครับดอกมันใกล้สิบาน นะครับมันมีอันนึงดอกบานแล้วผมไม่รู้ว่ามันร่วงบ่ผมถ้าเดี๋ยวใส่ปุ๋ยอยู่ นะครับ นี่อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวย่างขึ้นไปเบื้องทางเก่านะครับ อันนี้เป็นหงจวนนะครับ อันนี้เป็นหงจวนสือนะ ตอนอย่างเดียวนะครับ หากขึ้นแล้วก็มีนะครับ ผมตอนทิมไว้ตอนทิมไว้อะไร กาวาสี อันนั้นเลยเอาเห็ดพัดเลยตัวนี้เอาหน่วยมีหน่วยติดอยู่นะครับก็เลยเก็บไว้ทั้งหน่วยทั้งอันนั้น นะครับผมก็บ่รู้คือกันว่ามันมีผลยังบ่นะครับเพราะว่าผมก็ทดลองไปเรื่อยๆผมก็เพิ่งเฮ็ดปีแรกนะครับ เฮ็ดได้ปีเดียวอีกอย่างก็เพิ่งปล่อยลูกได้ชุดแรกเองนะครับ ท้องเจ้าของเองนะ หน้าหนาวนี่พอดีเลยนะครับ ย่างขี้ไล่ก็บ่ได้ซื้อละเนาะ ย่างขี้ไล่ผมก็บ่ได้ซื้อผมก็ได้เก็บของผมกินเอานะครับเป็นหนึ่งเลย อินทรีย์ล้วนๆนะครับ ปุ๋ยเคมีผมก็ถือว่าเป็นธาตุอาหารเนาะบนมันบ่เป็นสารเคมีเนาะสารเคมีสำหรับผมก็สิเป็นพวกยาฆ่าหญ้าเนาะยาฆ่าหญ้าแล้วก็เป็น ยาฆ่าแมลงนะครับที่เป็นสารเคมีสำหรับผมเนาะ อันนี้ก็ย่างตัดไปเรื่อยๆนะครับ หมดไป ได้อีกบ่ตัดเอาหมดนะบ่นั่นมันสิสุกก่อน อันไหนมันแก่
อีกรอบหนึ่งประมาณ2-3 วัน
อีก 2-3 มื้อก็ยังมาตัด มีหน่วยใดสับข้าวบ่ได้เอามีดมา
อืม
หมดไป เอาหมดลองแกะถุงดู แกะถุงแล้วก็เบิ่งว่าเฮาได้ยังไง เอาออกจากถุงเนาะ นี่เป็นภาพงามๆจักหน่อยนะ <laughs> เลยกะคุ
เดียวเอง
ไม่น้อยเดียวนี่ <laughs> นี่ที่หน่วยนี้ครับหน่วยงามดีนะครับ ผิวสวยเลยนะครับอันนี้ใส่น้ำส้มแค่น้ำส้มข้นใหม่นะครับ น้ำส้มข้นใหม่นี่มีด่างจักหน่อยนะครับ ถ้าผิวแรงสีก็ได้เป็นที่เขาเอิ้นเกรด A บ่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ผิวคูขะแล้ว นะครับ ผมเบิ้งก็คือสีออกเหลืองๆอ่อนๆจักหน่อยนะครับนี่ สีออกเหลืองๆจักหน่อยแล้วก็มีผิวคูขะ นะครับถือว่าสุกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไอ้เนี่ยก็แตงโมนะครับ แตงโมกับทับ อันนี้น่าจะเป็นแตงโมนะครับ นี่บักฮุ่งนะครับ ได้บักฮุ่งมาหน่วยหนึ่งนะครับ <laughs> นี่จั่งซี้มันก็หน่วยใหญ่งามนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ มันก็แล้วแต่นะครับนะ
สวยบ่สวย
มันสวยบ่สวยก็บ่เป็นหยังผม
กินได้เลย กัดได้เลย
นี่ก็คือสามารถกัดกินได้เลยนะครับ บ่ได้ซีเรียสอิหยังนะครับ ของผมปลูกของผมสามารถกัดกินคาสวนได้เลยนะครับ เพราะว่าบ่มีพวกสารเคมีเลยนะครับ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่บักฮุ่งแถมมาหน่วยหนึ่งนะครับ ได้บักฮุ่งมานี่ ได้กินสุกแล้วนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่เข้ามาชมมาฟังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ